สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคลียร์ไปตลาดนัดวันเสาร์หน้าอำเภอ หรือตลาดนัดเดอะไนน์มานะคะ จะมารีวิวผัก และกับข้าวให้เพื่อนๆชมค่ะ ก็มีดอกบัวนะคะ ดอกบัวถวายพระ2ดอก แตงร้านค่ะ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง ใบแมงลัก หน่อไม้ฝรั่ง ตะไคร้ ชะอมค่ะ สตอนะคะ มะเขือพวงค่ะ 10 บาทของคุณยาย มะเขือเปราะ 10 บาทเหมือนกันของคุณยาย หอมแขก 20 บาท พุทราค่ะ พุทรา 30 บาท แล้วก็อะโวคาโดพันแฮส 35 บาทค่ะลูกนี้ ฟักทองค่ะ 30 บาทค่ะแว่นนี้ มะนาวค่ะ 20 บาท มะนาวคุณยายถูกมากเลยค่ะ มะม่วงโชคอนันต์อ่อน 20 บาท หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ไผ่ เป็นไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่เลี้ยงหวาน โลละ60 เคลียร์ซื้อมาโลหนึ่งเลย จะเอาไว้แกงไว้ต้มไว้ผัด กระเทียมค่ะ กลีบใหญ่ 20 บาท ถั่วลันเตาหวาน 20 บาท บรอกโคลี 40 บาท พริกหนุ่มค่ะ ถุงละ 10 บาท แล้วก็มีปลาหมึก ปลาหมึกสดๆเลยนี่ 100 100 บาท แล้วก็อกไก่ 2 ชิ้น 60 บาท ข้าวโพดค่ะ เป็นข้าวโพดหวาน แล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียว 25 บาท นี่นะคะ เคลียร์ก็มารีวิวผักและผลไม้ ให้เพื่อนๆชมค่ะ ไปตลาดนัดวันเสาร์มานะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย